อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Moo Today โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีรวยด้วยเลขนะครับคลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับที่จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูนะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของหวยฮานอยเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับหวยฮานอยแล้วเนี่ยผมพยายามตอกย้ำในคลิปของผมอยู่ตลอดเวลาว่าปกติเนี่ยผมจะเน้น หวยฮานอยอยู่ 3 เวลาเท่านั้นนะครับก็คือหวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วง 17:30 น.แล้วก็หวยฮานอยปกติที่จะออกในช่วงประมาณ 18:30 น.แล้วก็หวยฮานอย VIP ที่จะออกในช่วงประมาณ 19:30 น.นะครับฉะนั้นหวยฮานอยมีหลายเวลานะครับหลายชื่อฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกดูว่าจะเล่นในหวยฮานอยประเภทไหนเพราะว่าบางทีแต่ละประเภทสูตรไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นผมจะวิเคราะห์แล้วก็วางสูตรของผมไว้ที่หวยฮานอย3ประเภทนี้หากท่านเข้าใจในบริบทตรงนี้เวลาจะเสี่ยงโชคหรือเวลาจะลงทุนแล้วโอกาสผิดพลาดก็ค่อนข้างน้อยถ้าไปดูในสถิติ ที่ผ่านมาเกือบ1 เดือนก็จะเห็นว่าผมได้วิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขมีความใกล้เคียงอย่างน้อยประมาณ 80-90% เลยทีเดียวทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะได้เงินทุกวันผมพยายามจะให้คุณรูดนะครับจะรูดเลขตัวไหนก็แล้วแต่ที่ผมให้ไว้เนี่ยจะเป็นเลขบนเลขล่างนะครับต้องรูดนะครับอย่างน้อยมีโอกาสที่จะเข้าเป้ามากกว่า แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเลขท้าย2ตัวผมก็มีให้อยู่นะครับฉะนั้นเลขท้าย2ตัวก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกนะครับเพราะในแต่ละวันที่ผมให้ไว้แนวทางก็มีโอกาสและก็ถูกและก็มีความใกล้เคียงอย่างมากแต่บางทีก็อาจจะสลับตำแหน่งหลักหน่วยไปอยู่หลัก10หลัก10ไปอยู่หลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นก็ขออธิบายและแจ้งรายละเอียดให้ทราบดังนี้ครับฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องเลยวันนี้หวยฮานอยนะครับทั้ง3เวลาเลขที่ผมวิเคราะห์แล้วก็เป็นเลขเด่นในวันนี้อันดับหนึ่งเลยก็คือเลข6นั่นเองเลข6หรือดาวพระศุกร์นะครับในวงการโหราศาสตร์เรียกอย่างนั้นถือว่าวันนี้เลข6มีความโดดเด่นถ้าคุณจิ้มเลข6ไปหรือรูดเลข6ไปวันนี้โอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคเชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเรามาดูเลขตัวรองอีกหนึ่งหมายเลขนะครับเลขตัวรองในวันนี้ก็คือเลข9นั่นเองหรือดาวพระเกตวันนี้เลข9ก็ถือว่าไม่ควรพลาดโดยเด็ดขาดถ้าจะเสี่ยงซื้อนะครับหรือลงทุนในหมายเลข9โอกาสที่จะถูกรางวัลหรือมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นเลขที่ผมตอกย้ำในวันนี้ก็คือเลขเด่นคือเลข6แล้วก็เลขรองคือเลข9ย้ำนะครับเลขเด่นคือเลข6เลขรองคือเลข9นั่นเองนะครับแต่ผมก็ยังมีเลขท้าย2ตัวให้ทุกท่านได้ไปเสี่ยงโชคไปจิ้มดูไม่ว่าจะเสี่ยงบนเสี่ยงล่างนะครับมีอยู่อีก8คู่ใหญ่ๆฉะนั้น8คู่ใหญ่ๆมีคู่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ คู่แรกก็คือเลข63 63ถือว่าเป็นเลขคู่มิตรนะครับใครมีเลขนี้กับตัวเองก็จะมีมิตรมีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข26 26ใครมีเลขคู่นี้ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์เย้ายวนกับเพศตรงข้ามตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข56 56เลขนี้ถือว่าใครมีก็จะเป็นคนที่คิดตึกตรองไต่ตองอย่างละเอียดถี่ถ้วนถือว่าเป็นผู้มีปัญญาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข60 60เลขนี้ก็ถือว่าเป็นคนคิดลึกและคิดแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าสู่ให้คนรอบข้างได้รับรู้เข้าใจยากนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข96 96เลขคู่นี้ใครมีถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะครับมีไอเดียบรรเจิดมากๆเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข39 39คู่นี้เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้า เขาเรียกว่ากล้าแหวกแนวนะครับถือว่าเป็นเลขคู่ที่ดีอีกหนึ่งหมายเลขด้วยเช่นกันเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข92 92เลขคู่นี้ก็จะเป็นคนที่มีความเก่งกาจในเรื่องของภายในครอบครัวนะครับเรื่องภายในบ้านนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายคือเลข 5 9 5 เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับใครมีเลขคู่นี้ก็จะเป็นคน มีศีลมีธรรมนะครับเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลาฉะนั้นเลขฮานอยในวันนี้มีรายละเอียดทั้ง8คู่แล้วก็เลขเด่นเลขรองอีก2ตัวรวมกันเป็น10ชุดวันนี้คุณไปเสี่ยงโอกาสถูกรางวัลมีความเป็นไปได้นะครับ มาวิเคราะห์ในเรื่องของหวยลาวนะครับขอย้ำอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าที่ผมโพสต์ไปนะครับเป็นหวยลาวรวมเล่นได้ทุกเวลาหรือเปล่าก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็สามารถเล่นได้ครับแต่ผมจะเน้นไปที่หวยลาวอยู่3ประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือ หวยลาวสตาร์ที่จะออกในช่วงประมาณ 15:30 น.นะครับแล้วก็หวยลาวสามัคคีหรือหวยลาวพัฒนาที่จะออกในช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งบ้านเรา แล้วก็หวยลาว VIP ที่จะออกในช่วง 21:30 น.ดึกเลยนะครับฉะนั้น หวยลาว3เวลานี้ผมจะเน้นมากเพราะว่าองศาของดาว ที่ผมได้วิเคราะห์มีความใกล้เคียงกันไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ฉะนั้นการที่ผมเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นหมอดูมาราวๆ20 ปีผมได้คำนวณรายละเอียดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขได้อย่างละเอียดชัดเจนถ้าท่าน ยังงงอยู่หรือยังสงสัยอยู่ลองไปดูคลิปย้อนหลังแล้วลองไปเทียบสถิติดูเชื่อว่าเลขที่ผมให้ไว้ไม่ว่าจะเล่นวิ่งหรือเล่นลูดหรือแม้กระทั่งเลขท้าย2ตัวมีโอกาสเข้าเป้าประมาณ 80-90% อย่างแน่นอนฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองหรือว่าตั้งใจเขียนนะครับหรือตั้งใจทำคลิปออกมาเพื่อจะให้เข้าใจว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ในความเป็นจริงผมเป็นหมอดูมาเกือบ20 ปีแล้วฉะนั้นหลักของดวงดาวหลักของเวลาในการออกแล้วก็หลักของโหราศาสตร์มันมีความเป็นมาเป็นไปอยู่แล้วมีสถิติอยู่แล้วฉะนั้นหลักเกณฑ์ของผมเนี่ยมีโอกาสจับต้องได้เรียนรู้ได้นะครับฉะนั้น ก็ขอฝากรายละเอียดตรงนี้เอาไว้นะครับฉะนั้นเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับว่าหวยลาววันนี้คือวันที่16ตุลา2564เนี่ยผมมีเลขเด่นกับเลขรองฉะนั้นเรามาดูว่าเลขเด่นในวันนี้คือเลขอะไรเลขอันดับแรกคือเลขเด่นคือเลข6หรือดาวพระศุกร์นั่นเองถือว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับวันนี้ฉะนั้นเลขนี้ถ้าคุณไปเสี่ยงไปรูดนะครับไปวิ่งโอกาสที่จะถูกรางวัลเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับแต่อีกหนึ่งหมายเลขก็ไม่ควรที่จะมองข้ามโดยเด็ดขาดนั่นก็คือหมายเลข1หรือดาวอาทิตย์นั่นเองซึ่งดาวอาทิตย์ก็เป็นประธานของระบบสุริยะจักรวาลนั่นแปลว่าวันนี้ดาวอาทิตย์มีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเลขที่ผมให้ไว้ในวันนี้นะครับ2ตัวหลักๆคือเลขเด่นคือ6เลขรองคือ1ย้ำนะครับเลขเด่นคือ6เลขรองคือ1นะครับผมมาดู เลขท้าย2ตัวที่มีอยู่หลายสิบคู่เลยทีเดียวแต่ก็ได้กลั่นกรองและวิเคราะห์ว่าเลขนี้จะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับ หวยลาว3เวลาที่จะออกไหมก็เลยได้จับคู่เลขท้าย2ตัวอยู่ประมาณ8คู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูเลยนะครับว่า8คู่ใหญ่ๆเนี่ยมีคู่ไหนบ้างอันดับแรกก็คือเลข63 63ถือว่าเป็นเลขคู่มิตรนะครับใครที่มีเลขนี้ก็จะมีมิตรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข86 86คู่นี้ก็เป็น คู่ที่คิดทำอะไรก็แล้วแต่แยบยลเลยทีเดียวนะครับคิดสุดโต่งเลยนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข48 48ใครมีเลขคู่นี้ถือว่าเป็นคนที่พูดจา เอาตัวรอดได้หรือพูดจา ขาวเป็นดำดำเป็นขาวคนก็เชื่อถือนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข85 85คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆนะครับใน เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับแต่ในหลักของการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะออกด้วยเช่นกันนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข14 14ถือว่าเป็นคู่เด่นคู่ดังใครมีคู่นี้ก็จะเป็นคนมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในสังคมนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลข71 71ถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟใครมีเลขนี้ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับใจกล้าบ้าบิ่นนะครับอารมณ์ไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่เลขคู่ตัวต่อมาคือเลข81 81คู่นี้ใครมี อยู่กับตัวก็เป็นคนเจ้าอารมณ์อารมณ์2บุคลิกนะครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้แล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายคือเลข31 31อันนี้ถือว่าเป็นคู่แตกหักใครมีคู่นี้ก็จะมีเลือดตกยางออกมีอุบัติเหตุอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นทั้ง8คู่แล้วก็เลขเด่นเลขรองรวมกันเป็น10ชุดในวันนี้สำหรับหวยลาวคุณไปเสี่ยงคุณไปเล่นโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชคเข้ากระเป๋าตุงๆมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าท่านชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าผมคุยมีหลักเกณฑ์หลักการอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสูตรหวยแต่ละประเภทผมยินดีที่จะสอนในลักษณะเคส by เคสหรืออยากจะ ซื้อตำราของผมนะครับในแต่ละประเภทเช่นหวยประเภทหวยลาวประเภทหนึ่งหวยฮานอยประเภทหนึ่ง หุ้น ของฮั่งเส็งหุ้นของนิเคอิหุ้นของดาวโจนส์อีกประเภทหนึ่งก็มีจำหน่ายให้ท่านด้วยเช่นกันหรือถ้า ไม่อยากจะเรียน ไม่อยากจะซื้ออยากจะเข้ากลุ่มก็มีกลุ่ม LINE นะครับให้กับท่านได้เข้ามา เป็นสมาชิกนะครับทุกประเภทมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องโหราศาสตร์มาเสียเงินมาหลายแสนเลยทีเดียวฉะนั้นก็มีค่าครูหรือค่าวิชาเชื่อเถอะครับถ้าคุณเสียค่าครูค่าวิชาคุณจะได้เลขที่ละเอียดและแม่นยำสูงมากถ้าจะขอฟรีๆอาจจะไปดูในเพจหรือไปดูในกลุ่มก็ได้นะครับในกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรที่ผมโพสต์ไปก็ไปดูตามนั้นแต่ว่ามันจะค่อนข้างจะกว้างแต่ไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดนะครับฉะนั้นก็ขอฝากทำความเข้าใจให้กับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับแต่ถ้าท่านสนใจที่อยากจะตรวจดวงหรือดูตัวเลขก็ติดต่อมาได้ที่มือถือหรือ หน้าเพจของผมหมายเลขข้างล่างนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าวิชาค่าครูด้วยแต่รับรองว่าค่าวิชาค่าครูไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินกระเป๋าตุงๆทุกวันและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ